โอ้โหนี่ครับ เพลินค้างคาวร้อยล้าน เยอะจริงเนี่ย นู่นนู่นเต็มเลย เขาบินไปไหนไปหากินอ่ะนะไปหาผลไม้กินกัน นี่ เยอะมากๆเห็นไหมเนี่ย นี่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  โอ้ นู่นมาทันอยู่นู่นแล้ว วัดเขาช่องพราน นี่โอ้ข้างบนนู้นเป็นถ้ำ เป็นเจดีย์ เจดีย์สูงอยู่นู่นนะ นี่เห็นไหม เป็นสายเลย <laughs> ว่า วัดเขาช่องพราน เฮ้ยแต้ม เห็นไหมลูก นู่นนู่นเชื่อแต้ม ระวังเดี๋ยวค้างคาวขี้ใส่เอานะ <laughs> เห็นไหมนี่นี่นี่ตรงนี้เห็นชัด นี่ ตัวเล็กๆนะมองไกลๆต้องเข้าไปดูในถ้ำแล้ว เอ้าป้าสาวไม่ขึ้นแล้วเหรอ หมดเลย นั่งรอตรงนี้แล้วหมดแรงแล้ว นี่
ตกก็เข้าศาลานี้
<laughs> เออเยอะจริงๆเดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย ว่าเห็นชัดขึ้นไหมตรงนี้ อืม อ่า อ้าวไปไหนแล้ว นี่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 ยังเห็นอยู่ โอ้เยอะจริงๆ โอ้ไปดูใกล้ๆเลยเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็มี มีตลาดนัดด้วย อันนี้วัดทำตลาดนัดกันหมดแล้ว เยอะมากๆนี้ สิบนาทีแล้วเนี่ยนะ ไหนมาตังก็อยู่ไหนละ โอ้ยทำมาตรฐานเลยเนี่ย มีฟงมีไฟให้ด้วย ทำหลังคาให้ด้วยกลัวค้างคาวขี้ใส่มั้ง แต้มเห็นไหมลูก
ป๊าป๊าตรงนั้นโบสถ์อะไรอะโบสถ์เก่า
เห็นไหม
พ่อป๊าเจอหมาแม่ลูกอ่อน
บทก็ ว้าว
แล้วป้าสาวอะ
ลูก ป้าสาวรอข้างล่าง ลูกเห็นไหมลูกค้างคาวเห็นไหม
ป้าสาวไปไหนอะ
รออยู่ข้างล่าง
เห็น ไปดูตรงนั้นก่อนป๊าป๊า
อืม
ดูตรงนั้นก่อน
ไหนคะ
น่ารัก
ว้าวเต็มเลย เป็นสายเลย
พี่มาตาม เราจับหลังคาได้
โอ้ยมายืนตรงนี้ได้กลิ่นนะ ได้กลิ่นขี้ค้างคาวเลย
พี่มาตาม
โอ้เยอะมาก ทำไมมันบินไม่ชนกันอ่ะลูก
มานี่เหรอ
ฮะ
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสกปรกลูก เดี๋ยวขี้ค้างคาวปะ
กลัว
อ้าวไป
หนูเสียวอ่ะ
เออ
หนูไม่อยากมอง
นี่นี่ตรงนี้มีตลาดนัดด้วยตรงนี้ ว่า